สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับผม วันนี้อยู่กับผมช่องบ.เบียร์ ดั้มซิ่งนะครับ ก็ พา เอฟ ซี มาอัปเดตงานที่อูหน่อยนะครับนี่หลังจากที่ห่างหายไปนานครับฝนก็ตกครับพี่น้องเบิ้งแฉะจืดมืดครับนี่เขาก็กำลังงามครับนี่ ครับก็วันนี้ไม่มีอะไรครับ มีเครื่องนะครับเครื่องมา หนึ่งตัวนะครับโอ้นี่ก็มืดค่ำแล้วต้องขออภัยเอ่อภาพอาจจะไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับนี่เป็น เครื่องฮีโน่นะครับเข้ามาใหม่นะครับเป็นตัวปั๊มสาย นะครับเป็นตัวปั๊มสายนะครับไม่ใช่คอมมันเร็วนะทุกคนนะเป็น ตัว พี สิบเอ็ด ซี นะครับรหัสเครื่อง พี สิบเอ็ด ซี นะครับ พี สิบเอ็ด ซี แท้นะครับนี่เห็นไหมทุกคนนี่ เดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆครับนี่ครับ พี สิบเอ็ด ซี แท้เลยนะครับ จับดมแล้วครับแท้แน่นอนนะครับเครื่องก็เออ เครื่องสภาพสวยครับสวยสวยมากเลยแหละนะครับสวยเดิมเลยนะครับก็ เป็นเครื่องเก่าญี่ปุ่นนะครับมาใช้งานในไทยได้ไม่นานนะครับ ใช้งานในไทยได้ ไม่นานนะทุกคนนะแป๊บเดียวครับแล้วก็รถมันเก่าครับ เป็นรถเพลาเดียวช่วงล่างพังนะครับก็เลยรื้อขายเป็น อะไหล่นะครับผมผมก็เลยเอาเครื่องไว้นะครับเป็น พี สิบเอ็ด ซี แท้นะครับเกียร์อีตันนะครับผมนี่มีเกียร์อีตันนะครับแล้วก็ เอ่อ นี่ก็ล้างเสร็จครับมีใบพัดให้นะครับ มีใบพัดให้แล้วก็ เอ่อไม่มีหม้อน้ำอินเตอร์นะครับเพราะว่าหม้อน้ำอินเตอร์มัน เอ่อมันโดน มันโดนแทงนะครับมันโดนแทงก็เลยใช้ไม่ได้ครับขายเศษเหล็กไปแล้วนะครับ แต่โดยรวมก็คือเครื่องสภาพสวยนะครับ นี่ก็ ดูสภาพครับ เป็นตัว ปั๊มใหญ่นะครับ ปั๊มใหญ่ดูไงครับนี่ดูงี้ครับปั๊มใหญ่ครับดูหมุดนี่ครับเนี่ย ปั๊มใหญ่แล้วก็มันจะมีรหัสครับปั๊มใหญ่แท้นะครับผม สวยๆเลยครับเครื่องเดิมกิ๊กเลยทุกคนเครื่อง เดิมๆไม่เคยฟิตเลยนะครับ ภาพดีมาก แบบหัวชงหัวฉีดเหลืองๆครับ ก็มีมีรอย กาวตรงนี้อยู่นะครับน่าจะเปิดเช็ควาล์วหรือไม่งั้นก็อาจจะรั่วซึมนะครับ แต่ก็คือเอ่อพวก อย่างอื่นคือครบเลยดูท่อระบายก็ยังอยู่นะแต่ว่าขาดไปครับนี่เห็นไหม ขาดตอนผมยกนี่แหละครับก็คือ เครื่องค่อนข้างที่จะสมสมบูรณ์มากนะครับ ประมาณนี้นะครับส่วนใครที่ อยากได้ไปใช้งานนะครับหรือ เอ่อไปวางแทนพวกเอ่อ เอฟ สิบเจ็ด เอฟ สิบแปด Sumo สาม เอ็ม สอง เค พวกนี้ ได้หมดนะครับ หรือจะเป็นพวกเอ่อล็อกกี้นะครับล็อกกี้ เอ่อล็อกกี้ร้อยเจ็ดห้าล็อกกี้ร้อยเก้าห้าล็อกกี้สองสี่ศูนย์อะไรอย่างนี้นะครับวางตัวนี้จบเลยครับ ตัวนี้แรงนะครับผมบอกเลยว่าแรงเป็นตัวปั๊มใหญ่ด้วยนะครับ แล้วก็ คือผมเคยใช้อ่ะมันจบนะทุกคนรุ่นนี้นะครับจบนะครับ แล้วก็ อึดนะครับแรงถือว่าแรงมากเลย อีกอย่างเครื่องตัวนี้สมบูรณ์นะครับ ใครสนใจนะครับก็ลองโทรเข้ามาสอบถามผมได้นะครับที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด แปด สี่ เจ็ด สี่ หก สาม แปด สอง นะครับย้ำนะครับ ศูนย์ แปด แปด สี่ เจ็ด สี่ หก สาม แปด สอง นะครับก็ ประมาณนี้นะครับผมนี่สำหรับใครที่มองหานะครับ เดิมทุกอย่างนะครับดูท่อเอ่อบังความร้อนอะไรพวกนี้เทอร์โบเทอร์โบ เดิมหมดเลยครับดูดิ สวยครับสวยมากครับ อืม ผมนี่เห็นแบบนี้ผมใจละลายเลยครับชอบครับดูดิ ก็มีลอกเอ่อไอสติกเกอร์ลอกนิดหน่อยครับดูท่อไอดงไอดีขาวจั๊วะครับ สวยมากครับ กองเกิงน้ำมันเครื่อง สวยเลยนะครับดูดิเก๋าญี่ปุ่นเมื่อไม่นานนะดูนะครับนี่ยังมีรอย mark รอยอาร์คอะไรอยู่เลยนะครับนี่ดูเครื่องเขาดิ ดูความสดนะครับแป๊บเหลืองๆครับ ตัวนี้จะเป็นตัวช็อปนะครับ ชอบลงคงลงเขาอะไรอย่างเงี้ยครับนี่ สวยครับเดิมกิ๊กเลยทุกคนดูดิ นี่โอ้ ไม่แพงนะครับ ไม่แพงนะครับ ลองโทรเข้ามาสอบถามดูใครอยากไปวางพวก เอ่อเหมือนที่ผมบอกนะครับรถเครื่องเล็กนะครับไปไม่ไหวนะครับกินน้ำมันนะครับตัวนี้จบแน่นอนนะครับ แรงตัวปั๊มใหญ่ด้วยนะครับ หรือจะไปใส่รถตีดินก็ได้นะครับรถตีดินก็ใส่ได้เลย นะครับง่ายนะครับแล้วก็หรือจะ เอาไปแปลงใส่ รถเกี่ยวรถเกี่ยวก็มีคนใช้แต่ไม่เยอะนะครับมันใหญ่ไปนะครับ แต่ส่วนมากจะเป็นรถตีดินกันนะครับรุ่นนี้ใส่รถตีดินกันเยอะนะครับแล้วก็ ใส่สิบล้อวิ่งดินพวกนี้นะครับลากลูก จบแน่นอนใบพัดมีนะครับใบพัดมี เอ่อนี่ครับเศษใบพัดมันโดนพวกมะน้ำนะครับผมก็เลย มีใบพัดใหม่ให้นะครับมีใหม่ให้นะครับ ก็อู่เราก็มีอะไรหลายๆอย่างนะครับมีกระบงกระบอกไฮดรอลิก โชคเชือกอะไรก็มีนะครับหลายอย่างอยู่นะครับสอบถามเข้ามาได้นะครับทักทายกันเข้ามานะครับสิบล้อก็ขายเหมือนเดิมเดก้าสามยี่ นะครับนี่มีนะครับสามยี่ทั้งสองคันนี้เป็นปั๊มสายแล้วคันนั้นปั๊มเดิมนะครับ ก็สนใจก็ลองทักทายกันเข้ามานะครับอยากได้อะไรหรือชอบแบบไหนนะครับ รับเทิร์นนะครับรับเทิร์นทุกรุ่นทุกสภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นซากรถนะครับได้หมดนะครับนี่ขอแค่โทรมาอ้าวเดี๋ยวผมจะติดเครื่องให้ฟังนะครับ เดี๋ยวจะติดเครื่องให้ฟังนะครับเดี๋ยวจะ หาว่าไม่ได้ฟังเสียงเครื่องนะครับเดี๋ยวติดเครื่องให้ฟัง นะครับเดี๋ยวรอชมกันเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวต่อสายก่อนครับ
หาชุดนอนน้ำนิ้วไป
ติดเครื่องครับ P สิบเอ็ด C นะครับ เสียงนิ่มๆครับผม นิ่มๆเลย ดูไอครับ มีไอไหม แทบไม่มีเลยนะพี่น้อง นิ่มมากครับ ร้อนแล้วครับ ดูควันครับ ร้อนนะครับ ร้อนแล้ว ดูควัน เสียงนิ่มมากครับกาวเดิมทั้งตัวนะครับ ดูกาวเดิมทั้งตัว ปั๊มลมใช้ได้ครับ ปั๊มลมสวยครับ นิ่มๆ เดิมๆครับ standard เลยนะครับ standard เลย น้ำร้อน นิ่มมากครับ เป็นตัวปั๊มใหญ่ครับ ดูไออะไอแทบไม่มีเลยอ่ะ ไม่มีเลยนะครับนี่ อันนี้ท่อท่อหายใจนะ นี่ที่เปิดน้ำมันเครื่อง ปั๊มใหญ่ครับดูคันเร่งครับ หวานเจี๊ยบครับพี่น้อง P สิบเอ็ด C ครับ ใครสนใจก็โทรสอบถามได้ครับ ศูนย์ แปด แปด สี่ เจ็ด สี่ หก สาม แปด สอง นะครับ ติดต่อได้ ยี่สิบห้า ชั่วโมงครับ มีใบพวกมีไอ้ใบพัดเรียบร้อยครับ ผมถอดออกเฉยๆนะครับ มีใบพัด ให้เรียบร้อยนะครับ เกียร์ไม่มีนะครับ เกียร์มีเป็นเกียร์อีตันครับ นิ่มๆเลย เดิมทั้งตัวนะครับ standard เลยนะพี่น้อง P สิบเอ็ด C ครับ ดูดิ ดูกาว กาวเดิมทั้งตัวครับ ปั๊มใหญ่นะครับ นี่เป็นตัวปั๊มใหญ่นะครับ ไม่ใช่ปั๊มเล็กนะครับ ดูอ่ะ อันนี้ก็ติดเครื่องอยู่นะครับ เสียงนิ่มมากครับ ไอไม่มีนะทุกคน ผมเปิดไว้แล้วนะ ดูตรงนี้ก็ได้ ดูตรงนี้ก็ได้ครับ เครื่องร้อนๆนะครับ เสียงดีมากครับ คันเร่งไวๆครับ หวานเจี๊ยบครับ